สบายดีพี่น้อง
เจ้าไว้เมื่อล่ามไว้เจ้ากระนักไว้
วันนี้
น้ำไม้ป่า
มาในชุดสีขาวไม่ได้ไป
จะกินน้ำไม้ไฟฟ้าแล้วบ่อยากน้ำไม้ไฟฟ้าแล้ว
ไม่ได้ใช้เมสซี่เด้อ สีมาซื้อไข่แล้วก็ ไปแอนบริจาคในหม่องศูนย์กักตัวในบรรณาพวกนี่แหละพี่น้องเอ๋ยมาสู่หญิงเจี๊ยบ ให้พ่อน้องบอยซื้อไข่มาให้หญิงเจี๊ยบกำลังตัดผมให้พ่อน้องบอยอยู่รอนางสกอนพี่น้องเอ๋ยอันนี้คือไข่จ้า อันนี้ของเจซี อันนี้ของหญิงเจี๊ยบ แล้วจะเอาไปยังไง สวัสดีน้องฟ้า
ซื้อน้ำปั่น
ซื้อน้ำปั่นอีกแล้วครับ น้องบิ๊ก
บายดีป่าลุง
ขี้ลายแล้วอ่ะว่าไงหญิง
ไว้น้ำเลย
ตัดผมจ้า สวัสดีจ้า
คำว่าเราสิอาบน้ำยังไม่ได้อาบอยู่
เมื่อนี้อัปปิซาลอนมีลูกค้าอีกแล้วค่ะ
ลูกค้ามาแต่ไสคะ
วี ไอ พี นะคะ
ในกับบ้านเองเหรอ
พ่อพ่อน้องบิ๊กน้องบอย
มาแต่ป่าคนละ รอป่ารอดงรอผมยาวแหละ
อาปีซาลอนได้ลูกค้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเอาเสื้อแรงๆนี่ผู้ใดล่ะสบายดีปะลุงยัง
สวัสดีนะแม่
เร็วเร็วเร็ว
จ้าพี่น้อง
เออสวัสดี
ไว้
สวัสดีครับพี่น้องตรงป่าเลย
น้องปองปาย
สวัสดีครับพี่น้องปองปาย ส่งอะไรยิง
ต้องตามใจฉันค่ะ
ตามใจสร้างเจ้าเถิดละ
จ้ะ จะมาเอาตามใจลูกค้าไม่ได้นะคะ
เอาโชคมาโชคนั่นจังหล่อหน่อยโชค
ต้องตามใจช่างค่ะ
ค่ะ สุดอัน
โชคยังเจ้านายโชค
สุดอันสร้างตัดผมกับพี่น้องเอ้ย
น้องเรียน
ชุดโรงเรียน โอ้ยแม่นควมเลยเอาชุดโรงเรียนเด้อ
เดี๋ยวรอให้นางตัดผมแล้วก็จังสีบ่ทันได้อาบน้ำอีกสิรอนางอาบน้ำอีกนี่นะ
จ้าจ้า
โอ้ย ลุงอังเด้ คือจังว่าโทษนะตั้งแต่เฮิงๆสิไปอาบน้ำแล้วเพราะยังคือเก่าอยู่ เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
โอ๊ย อะไรอ่ะ กี่เดือนแล้ว
สอง สามเดือนละ
มึงไปท่องไปใส่กับผู้ใดมา ฮะ
ฉันจำบ่ได้
พ่อแม่นะฮู้แล้วบ่
บ่จะแค่แม่ไว้ จะไม่ฮู้
ไม่ใช่ล่ะบอกขาแมวดู โอ้ยผู้ใดสิเป็นพ่อได้เนาะ ผู้ใดสิมารับผิดชอบเจ๊เจี๊ยบกระเทยเท่าเท่าป่านนี้ยังปล่อยเจ้าของให้ได้ถือผ้าคาดท้องมาเนาะ อันม้วนกับม้วนบ่ได้บรรยะบรรยังเนาะใดเดี๋ยวนี้ม้วนจนลืม
ฉันก็บ่รู้เนาะ
บ่ได้ฮู้จักป้องกงป้องกันอิหยัง
ฉันก็ป้องกันอยู่
ข้าแต่ม้วนจังสั้นแล้ว
ปอกมันหลุด
<laughs> อันนั้นมันของฉัน เธอมาต้อง
ปอดมันหลุด
เธอมาต้องมาลอกเลียนแบบ
ตัดผมมากันแล้วพี่นางเอ้ยตัดให้พ่อน้องบิ๊กน้องบอย
ฟาดหากไม้นะคือลายแท้ในมือนะ
บ่ให้ว่า
ฟาดพี่น้องหมู่นี้ผู้
กูได้อยากได้หักยามาเอาโลด
<laughs> หากไม้นั่งคือลายแท้ หากไม้ขึ้นอยู่แถวแขนนั่นกากสากอยู่
จ้าฉันไปอาบน้ำกันเด้อจ้า
ค่ะอัน
เดี๋ยวค่อยดูว่าฉันอาบน้ำเสร็จแล้วจะสวยไหมไปแล้วจับ
ที่ไปอาบกางเกงในน่ะใส่บ่นะ
น้ำจับ ใช่ยัง เสือไหม
ไข่น่ะก็ซื้อหลายโพดโพพอแท้น่ะสองคนน่ะสองอันนี่ก็พอ
ก็ซองอ่าน
บ้าว่าเอาแต่ห่อเดียวนะ
แล้วก็เอาผลห่อก็ได้
โพดโพไว้กินเจ้าของแน่เจ้าของน่ะสิบ่มีกินแล้วเอาไปบริจาคเบิด เออ
เหลือไว้อยู่ของน้องบิ๊กน้องบอย
เออไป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 ฝ้าวไปอาบน้ำ ว่าแนวใดน้อพี่น้องเอ้ย คือยังบ่แล้วบ่ทั่วอยู่เบิ่ง ยังบ่แล้วบ่ทั่ว
บอกเธอเลย
อยู่ มันโพดมันโพอะไรได
เดี๋ยวสิแล้วแล้ว ยุงกัดฉัน
เออของเขามาแต่งยังอยู่ในหม่องมืดๆนี่
จ้ะเปลี่ยนไป
โพดโพเฮ้ยเมื่อยขาเมื่อยคล้องอะไรได้
ขับมาถ่ายยังบอก
สิเฮ็ดงามไปใส่ไผอันเดียวนี้นะซ้ำไปบริจาคไข่ซื้อกะเอาไข่ไปให้เขาแล้วก็แล้ว
เธอมีผู้บงผู้บ่าวด้วยจ้ะ
โอ้ยผู้บงผู้บ่าวเขาคือสิอยากแนมเบิ่งอยู่บ่
เอา เขาก็สิอยากแนมอยู่แต่ว่าแนวสวยๆงามๆ แต่เธอมาถ่ายยังบอกมันมืดมันมัวก็ได้อือ
ก็ย่าแล้วกล่องฉันบ่ได้มืดได้มัว
หนีแม่ ฉันโป้อยู่กะสาธุมันติดเรื่องไหม
โป้ก็บ่ได้มีอีหยังเนาะพี่น้องเอ้ยใส่เสื้อในเข้าไปซื่อๆนมก็บ่ได้มีมีแต่เห็บหมาตัวเดียวน่ะตอดปอดอยู่ <laughs> นี่คือการแต่งหน้าของเจ้าของเจ้าของร้านอัปปิซาลอนนะคะ
ต้องเบาๆนะคะหน้า
นาง ไม่เบาแล้วดูสิเธอโบกปูนเข้าไปเยอะแล้วนั่นน่ะ โบกเข้าไป
แล้วก็ขัด
ซ้ำไปอัน
แต่มันจะสวยนะไม่ได้เรื่องง่ายๆนะเธอเด้อ
บัดเข้าเมืองเพราะว่าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจะคือคนป่วยสิไปหาหมอนี่แหละบัดอันนี้ซ้ำสิไปเอาไข่ไปบริจาคนั่นนี่นั่นน้อยเดียวนะไข่จำสิบฟอง
บ่าวเห็ดปาก
<laughs> อะไรแมงอะไรมาตอมหัวเนี่ย
แม่งขวดหลับแรง
อ้ายแมงอะไร
ขวดหลับแรง
แมงยังแมงขวดลับแลน
มันเด็ก
โอ้ฉันก็บ่เคยได้ยินบ่แมงขวดลับแลน
กันได้นะ มันเด็กนะ เบิ่งเอาเบิ่งเอาไปเบิ่งเอานั่นแหละเขาเรียกแมงขวดหลับแรง
อืมฉันบ่เคยเห็นเราก็เคยเห็นนี่แหละ
เบิ่งเอาซะ
แมงขัวลาบแลนเป็นหยังมันต้องขัวลาบแลนมันคือบ่ขัวกระปอกกระป๋อมลาบเป็ดลาบไก่มันคือบ่ขัวคือไปขัวลาบแลนเนี่ยเป็นตาย้านแท้
ลาบไก่ อ้าวกับผู้เฒ่าเขาพาว่านะก็ว่าน้ำเขาเนาะ
อื ม อีกจักชั่วโมงสิแล้วนี่นะ
แล้วเลยเด้
แล้วแล้วก็มาแต่งให้ฉันต่อ
ออกไปแต่งนอกแล้วค่ะบ่ได้แล้วค่ะอยู่นี่บ่ไหวแล้ว
<laughs> เห็นเธอสวยฉันก็อยากสวยนะเพราะว่าฉันบ่ยอมนะเพราะว่า <laughs> อ่ะเร็วๆออกมาสั่น ดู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 
เสร็จแล้วค่ะ
ดู มาในชุดสีแดงแรงฤทธิ์ สะพายกระเป๋าสีดำ
เข็มขัดสีดำ อย่าดูขาสิ อย่าดูขาฉันสิ ให้ดูหน้า
<laughs> ทำไมทำไมต้องให้โฟกัสแต่ที่หน้าล่ะ
ก็ฉันยังไม่มีรองเท้าส้นสูงใส่
ทุ่งนงทุ่งน่องก็ไม่ได้ใส่ เออ
ฉันไม่อยากใส่มันมีแต่ฉันไม่ใส่ จะให้ดูหน้าไม่ให้ดูขา
ป๊า ด ไข่ซิบฟองเนี่ยนะแต่งสุดจะเต็มยศ
สวย
สวยค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนจะออกจากบ้านได้ก็โอ้โหยรอเป็นสิบชั่วโมงค่ะ
เอามาสิแต่งบ่
ไม่ฉันไม่แต่งหรอกฉันสวยสวยธรรมชาติ
ธรรมชาติลงโทษ
ไม่ไม่เป็นไร ให้เธอสวยล่วงหน้าไปคนเดียวเธอหญิง
ไม่ได้ฉันต้องสวยนะจ๊ะ
ค่ะ
เพราะว่า
ไปฮอดคนก็สิได้มองเธอ
เขาว่าฉันแก่ โอ๊ย
<laughs> แต่เธอต้องเป็นคนแบกไข่นะ
อะไรเนี่ยฉันแต่งตัวสวยๆอย่างนี้นะให้ฉันแบกไข่เหรอ
และเธอสิเอาไปเบิดบ่ไข่นี่เธอฉันถามเนี่ยเถอะ
ทำไมล่ะ
ฉันว่าเรามาแบ่งกันกินอันนึงแล้วเราเอาไปอันนึงแล้วก็เราไปซื้ออะไรข้างหน้าอีกอย่างนึงเอาเฮาจะเอาไปเนาะใดบางเนี้ยผมมันซองผม
ว้าว บ้า เขาก็ตั้งอืมใส่
โลดเฮากับขั้นซ้ำเนี่ย
ใส่กันนั่นไง
โอ้ สิกินแต่ไข่นะบอกบ่อึกจิบ่กินอย่างอื่นติ
โอ้ยมันก็ลายมือเลยเธอไม่ได้แม่กินมือเดียว กักตูน
เข้าใจ เข้าใจก็เป็นอาหาร
ชุดละสิบแปดมือสิบแปดมือ
เป็นอาหารแห้งเป็นปลากระปงปลากระป๋อง
ก็เขาก็เอาไปแล้วไงเราก็ได้ไข่ไง
เหรอ อ๋อเขาไม่ได้เอาไข่
เออไม่มีไข่มีแต่เรานี่สองคน
อ๋อแสดงว่า เฮาไปก่อนเฮาไปนั่นก่อนแล้วก็แล้วเป็นหยัง
ต้องรอเขาเขาว่า
ถ้ามีหยังต้องรอเขาเห็นหยังล่ะเออ
อ้าวก็ไปด้วยกัน
โอ้ยไปด้วยกันยังคนละที่แล้วก็ไปสมทบกันอยู่พลละกันแล้ว
ก็ไปรอที่นู่นไง
โอ้ยไปแล้วก็ต้องรอต้องถ่าเลยสิบ่ได้
ใช่ไร
หาเห็ดอย่างแนวอื่นบอกคะ
เธอไม่เรียกอย่างคะ
เรียกฉันเยอะแยะ
เธออย่ามาว่า
แต่ฉันไม่พูด
มีแต่ก้อยห้อยอย่างเดียวเลยเธอน่ะ
อะไรก้อยหอย
ห่วย
บ้า เอานมคือ
ยังไม่ได้รัดผมเลยเนี่ย
นมนะเอาไปเมิดแล้วบ่นมนะเอาไปเบิดแล้วบ่
เบื่อแล้ว
ซ้ำนะ
โอ้ยก็มันไม่ฟองน้ำซ้ำนี้
ผ้ากิโลกิริ้วกี่ผ้าหายคือปุญญัดใส่แน่
บ่มีแต่ผ่าเช็ดบ่วงน้องบ่อย
โอ้ยแต่งตัวสวยๆผัดหวานมผักกระเจาะอยู่ เอา
เห็นไหมขี้เกียจเลย
รัดผมน่ารักน่ารักเออน่ารักว่ะใส่ชุดสีแดงเลยเอ้ยเป็นตะแพงสิอีห่าเถามึงเอ้ยจะเป็นมึงเป็นตะแพง คือเด็กนี่คือเด็กอ่อน
ปัญญาอ่อนบอกว่ากูนั่น
เหมือนเด็กเลยอ่ะ
อะไรทำอย่างนี้เหรอ
อะไรก็ฮะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูหนูหนูเจี๊ยเจี๊ยเจี๊ยค่ะ
อ่าติดอ่างด้วยเหรอ หนูเจี๊ยบทำไมพูดพูดติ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 ดอ่างเหรอ
อ่ะก็ว่าแบบ อ่ะอ่ะอ่ะหนูหนูชื่อเจี๊ยค่ะ
ฮะ
อายุสิบแปดค่ะ
เอ๊ะสิบแปดวันที่เหลือเหรอ หนูมาจากไหนคะ
หนูมาจากสวรรณเขตค่ะ
อ่าหนูหนูว่านมาจากนรกสุวรรณภูมิ หน้าตามันมาจากนรกเลย
อันหนูจะไปบริจาคไข่ค่ะ
นึกว่าจะไปบริจาคตัว
เขาบ่เอาค่ะ พี่เขาก็ยังบ่เอาค่ะ
แถมข้าวสารสองกระสอบก็ไม่เอา
ตัดผมแล้วก็ไม่ได้กวดอยู่ด้วยค่ะ
ค่ะไม่สนแก่เธอไม่เคยกวาดอยู่แล้ว เธอไม่เคยกวาดอยู่แล้ว
กวาดสิ
ซ้อมเพลงไปฮอดไซละยิง
ยังกำลังซ้อม
กำลังซ้อม
อืม
ถึงไหนแล้ว
เกินกันยังไม่ทันได้เบิด
อ่ะลองลองเกินมึงดูลองเกินให้เราฟังมึงดู อ่ะลองดู เกินยังไงอ่ะ
ขึ้นขึ้นเหรอ
อืม
และกราบงามงามแฟนผู้ฟังทุกท่านที่เชียร์น้องอยู่คือเก่า และเจ๊เจี๊ยบมาบอกข่าว รอแรงใจจากทุกท่านเชียร์เอาไว้ในหนึ่งคน
<laughs> ไปตะม้อยไปแต่ก็
และกราบไฟฟ้ายังแจ้งสว่างดอกสดใส ขอแรงเชียร์แรงใจ อย่าสู่นี้ เลยเด้อจ้า
อ้าวยาวบัดนี้
เอาให้ว่าเกินจะซื้อกันยังไง
เกินกะยาวน้ำนั้นมันท่อนอันล้ำมันเป็นอะไรลองก่อน
สาวบ้านนาชื่อเจี๊ยบที่คนรู้จัก
ภายแน่หูจัก หลายคนอยู่บ่วะ พ่อสาวคนอยู่บ่
ร้องรำด้วยใจรักฝากแฟนนั้นจงเมตตา อยู่บ้านนอกอยู่กับท้องไร่ท้องนา
ม่วนเด้
ขอแฟนนั้นจงเมตตาช่วยเชียร์ให้เจี๊ยบโด่งดัง ถ้าเจี๊ยบดังใดจะไม่ลืมแฟนทุกท่านที่ช่วยกันดัน เป็นร่มโพร่มใจ ทุกคน
ม่วนอยู่ได้เพราะอยู่ได้
ให้แรงเชียร์แรงใจแม่ยาฟ้าท้องฟ้ามืดมน อย่างบัน เจ๊เจี๊ยบขอบคุณทุกคนที่ยังเชียร์ เจ๊เสมอมายังจำละสาวหน้าเจ๊โอ้ยบ่แม่น ยังจำได้สาวนะขอบใจ ทุกแรงเชียร์ทุกทานยังจำได้สาวนะขอบใจทุกแรงเชียร์ทุกทานโปรดสงสารสาวนาผู้น้อยค่อยเจ้าอย่าห่างหนี
ต่อ
อะไรสิจบเพลงเลยบอก
<laughs> อ้าวกระเทินละกัน
บอกชูไปก่อนเธอยังเบาๆฉันยังเกิดเกิดให้ฟังแค่นี้แหละพี่น้องเอ่ย
ฉันยังท่องไม่คล่องบ่
ฉันยังท่องเนื้อมันบ่ได้ <laughs>
<laughs>
ต่อไป
โอ้ยเลยก็จะได้ล้อหันล้อนี่อยู่
ต่อไปฉันก็จะมีซิงเกิลของตัวเองแล้วนะฉันก็จะไม่น้อยหน้าอำราแล้วจ้า
เธอต้องเอาให้เพราะๆนะ
ฉันต้องเปรี้ยงค่ะ
เธอต้องเอาให้เพราะนะ อ่า ไอเสื้อผ้าจากห้องเครื่องคุณพี่หยังแล้วเธอซื้อหยัง ถามแล้วนะเด้อ
ยังไม่ได้ถามชื่อเลย
ยังไม่ได้ถามชื่อเลยพี่เอ๋ย
แต่ไม่รู้ค่ะ
<laughs> บอกชื่อมาได้ได้พูดแต่ว่าจากห้องเครื่อง
แต่ไม่รู้ค่ะยังไงก็ไงก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ
จากสกลนคร ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะเพลงอ้า
เอาอีกหนึ่งเพลงเด้อ
<laughs> แต่งเองบ่เป็นเต้เข้าใจไหม
แต่งเองบ่บ่ค่อยเก่งค่ะ
จ้าพี่น้องตอนนี้ก็ขณะนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว
แต่ว่าฉันจะฉันเอาให้อันอ้ายฉันเบิ่งแล้ว
เหรอ
เออ
ขณะนี้เวลาสิบนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีแล้วยังไม่ได้ไปเลย ทำไมต้องรอแล้วก็
จ้า
รอนางเท่านี่แหละ
ร้อนว่ะ
แล้วก็จะไปแล้วแหละพี่น้องเอ๋ยสิเดินทางแดด
เธอน่ะว่าฉันอยู่นี่แล้วฉันน่ะบ่ได้เฮ็ดหยังหยก
แดดเปรียงๆอย่าอามัดผมเฮ็ดน่ารักน่ารักค่ะ
เออ อามายังไง
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สิจบไว้ซ้ำนี่สก่อนพี่น้องไปพ้อกันอยู่พุนละค่ะ
เพื่อ อยู่ไหน
บ้านนาคำนาพวกพุ่นแล้ว
แม่นบ่
จ้า
แบบงานบ่
ติดตามตอนต่อไปค่ะสวยค่ะอย่างนี้ก็สวยค่ะ
เซ็กซี่
สวยไปหมดเออเนาะอีเท่าเอ้ยทำไมมึงไม่เท่าเลยอ่ะ
อ้าว
เมื่อไหร่มึงจะตายวะ <laughs> เออมึงสวยไปก่อน
ก็ฉันยังไม่ได้แก่เลยจ้ะ
อืมเซ็กซี่ จิกนะ จิกนะ เบลเบลแอบเบลหน่อยเบลยังไง ไปแล้วพี่น้องค่ะฝากเป็นกำลังใจให้เจเจี๊ยบเจสีเธอ
สวัสดีจ้า
ด้วยนะคะ
เจ๊เจี๊ยบเทยเท่าเลยนะคะไม่สวยแต่ไม่ว่างแถม ยิ่งแก่ยิ่งแซ่บค่ะ
ค่ะไปแล้วพี่น้อง